สงฆ์ไทยอาพาธเพราะอะไรโภชนาการใช่ไหมหรือเป็นเพราะเวรกรรม หรืออากาศที่หายใจ หรือเป็นเพราะใครทำหรือเป็นเพราะพฤติกรรมที่ไม่เข้าใจ พระสงฆ์อาพาธนั้นเกิดจากหลายปัจจัย
พี่เอิร์ธคะพี่เอิร์ธรู้ไหมคะตอนนี้ประเทศไทยอ่ะกำลังพบกับความท้าทายทางด้านสังคมอะไรอยู่
หมูแดงหมูแดงสบายดีไหม นี่ห้องครัวนะไม่ใช่ห้องเรียนความท้าทายที่หมูแดงพูดถึงเนี่ยคือความท้าทายด้านไหนเพราะในหัวพี่เนี่ยความท้าทายเยอะมาก
เรากำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยค่ะพี่เอิร์ธ
หมูแดงพี่จะบอกให้สังคมไทยอ่ะไม่ได้กำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยแต่เป็นสังคมผู้สูงวัยสมบูรณ์แล้วจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยมีอัตราส่วนผู้สูงอายุเนี่ยสูงเป็นอันดับสองของเอเชียหรือคิดเป็นยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ของประชากรทั้งประเทศ
แล้วก็ไม่ใช่แค่คนทั่วไปเท่านั้นค่ะพี่เอิร์ธตอนนี้พระสงฆ์ก็อยู่ในสังคมผู้สูงวัยแล้วเช่นกันค่ะ
ใช่แน่นอนอันนั้นพี่ทราบดีแต่ว่าแล้วสังคมผู้สูงวัยมันเกี่ยวอะไรกับห้องครัวของพี่ในวันนี้
ก็ challenge ในวันนี้ไงคะพี่เอิร์ธ
หมูแดงพี่ขอทำกับข้าวแบบสบายๆสักวันได้ไหม
ไม่ได้ค่ะพี่เอิร์ธเราเป็นคนรุ่นใหม่ต้องใส่ใจสุขภาพพระสงฆ์ค่ะ วันนี้ก็เลยจะชวนทำเมนูไปถวายหลวงตาที่วัดค่ะ ก็นอกจาก challenge นะคะพี่เอิร์ธหมูแดงยังมีเซอร์ไพรส์ด้วยค่ะ
อย่าบอกนะว่า big surprise อะไรให้พี่อีก
ก็หมูแดงค่ะไปจัดห้องกับอาจารย์จงจิตมาค่ะพี่เอิร์ธแล้วหมูแดงก็เจอเล่มนี้ค่ะ
อือฮึ
แล้วมันมีชื่อพี่เอิร์ธอยู่ด้วยอะค่ะ พี่เอิร์ธไปเขียนหนังสือตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
อ๋อโอเคก็หนังสือเล่มนี้เนี่ยมันจะเป็นหนังสือที่ชื่อว่าบาทไทยไกลโลกสี่ภูมิภาคคือสมัยตอนที่ยังเป็นนิสิตนักศึกษาก็นานแล้วล่ะถ้าได้มีความสนใจในเรื่องของสุขภาพพระสงฆ์ใช่ไหมก็เลย
ค่ะ อืม
ช่วยกับอาจารย์จงจิตในการทำคู่มือสำหรับฆราวาสในการคัดเลือกคัดสรร อาหารที่จะถวายกับพระสงฆ์ก็จะมีตั้งแต่ของแห้งเครื่องดื่มน้ำปานะอะอย่างที่เราพูดกันมาหลายครั้งแล้วเนาะแต่ในส่วนของพี่เนี่ยจะรับผิดชอบเมนูด้านหลังทั้งหมดที่เป็นเมนูในการทำอาหารใส่บาตรสำหรับฆราวาสที่มีเวลาที่สนใจในการทำอาหารใส่บาตรให้กับพระสงฆ์ที่สนใจเรื่องสุขภาพด้วยในเมนูนี้เนี่ย จะเห็นว่าจะมีทั้งตัวข้อมูลเวลาด้วยก็คือเราเข้าใจฆราวาสว่าเ, เวลาที่มีอย่างจำกัดเนี่ยก็อยากจะทำเมนูที่ดีต่อสุขภาพดังนั้นพี่ก็เลยใส่เวลามาเพื่อให้ฆราวาสทุกๆท่านเนี่ยที่ได้อ่านเนี่ยรู้สึกได้ว่าการทำอาหารถวายพระสงฆ์ไม่ใช่เรื่องยากแล้วก็ไม่ได้เสียเวลาอย่างที่คิดแล้วก็มีข้อมูลด้านโภชนาการใส่ไว้ด้านท้ายด้วย
โหพี่เอิร์ธเก่งจังเลยค่ะ ก็ไหนๆเราก็จะทำเมนูของผู้สูงวัยแล้วนะคะหมูแดงก็ขอขออนุญาตแนะนำโภชนาการในผู้สูงวัยค่ะสำหรับผู้สูงวัยเองนะคะเราก็ควรจะดูแลน้ำหนักตัวให้เหมาะสมนะคะคือผอมไปก็ไม่ดีค่ะแล้วก็อ้วนไปก็จะเสี่ยงต่อโรคได้ค่ะแล้วก็จะเป็นวัยที่ระบบต่างๆในร่างกายนะคะเริ่มเสื่อมสภาพค่ะประสิทธิภาพในการเคี้ยวนะคะก็จะลดลงมีปัญหาเรื่องฟันค่ะทำให้อาจจะทำให้เกิดไม่อยากอาหารนะคะแล้วก็เรื่องของระบบการดูดซึมการย่อยอาหารนะคะก็จะมีปัญหาบ้างแล้วก็ปัญหาของการขับถ่ายนะคะ รวมถึงการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อแล้วก็มวลกระดูกได้ค่ะดังนั้นนะคะเรื่องของสารอาหารเองเราก็ควรจะคำนึงถึงคุณค่าของสารอาหารให้ดีค่ะ โดยที่โปรตีนนะคะก็ควรจะเป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายนะคะแล้วก็ไขมันต่ำอย่างเช่นโปรตีนจากไข่นะคะจากเนื้อปลาค่ะถั่วเหลืองหรือว่าผลิตภัณฑ์นะคะเช่นเต้าหู้ค่ะถ้าเป็นข้าวแป้งนะคะก็ควรจะเลือกเป็นข้าวแป้งธัญพืชไม่ขัดสีนะคะหรือว่าขัดสีน้อยค่ะแล้วก็ผักผลไม้นะคะก็จะช่วยเรื่องของกากใยอาหารนะคะทำให้ช่วยเรื่องของระบบขับถ่ายค่ะ
อ่าหมูแดงข้อมูลที่บอกพี่มาทั้งหมดเนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีมากๆเลยแต่คราวนี้เนี่ยนอกจากอาหารที่แนะนำให้ผู้สูงวัยรับประทานแล้วเนี่ยมีอาหารอะไรที่ผู้สูงวัยควรระวังหรือหลีกเลี่ยงไหม
มีค่ะพี่เอิร์ธก็อย่างเช่นอาหารที่มีรสจัดนะคะหรือว่ามีความมันนะคะก็ควรจะเลี่ยงค่ะอย่างเช่นหวานจัดหรือว่าเค็มจัดอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอย่างเงี้ยเมื่อกี้พี่ได้ยินเรื่องของมวลกระดูกแล้วก็มวลกล้ามเนื้อที่ลดลงใช่ไหม
อืม
และผู้สูงวัยเนี่ยควรจะเสริมอาหารประเภทไหนที่จะช่วยดูแลสุขภาพของกระดูกและกล้ามเนื้อ
อ่าเราก็สามารถเสริมเรื่องของแคลอาหารประเภทที่มีแคลเซียมได้นะคะอย่างเช่นนมหรือว่าโยเกิร์ตค่ะแล้วก็ลักษณะอาหารของผู้สูงอายุก็ไม่ควรจะหยาบหรือว่าแข็งเกินไปค่ะอาจจะมีการต้มให้เปื่อยได้ค่ะ
แหมข้อมูลที่หมูแดงนำมาให้ในวันนี้เนี่ยเหมาะแล้วก็เข้ากับเมนูที่พี่จะทำในวันนี้มากๆเลยเมนูผู้สูงวัยในวันนี้ที่พี่เอิร์ธเลือกมาทำสองเมนูเนี่ยก็คือต้มสายบัวปลาทูแล้วก็เต้าหู้ทอดกระเทียมพริกไทย แต่วันนี้เนี่ยพี่ก็เลยเลือกใช้เนื้อปลาทู แกะออกมาแล้วย่อยง่ายคราวนี้ถามว่าทำไมเราต้องแกะแบบนี้มาก่อนถ้าเป็นสมัยก่อนหรือที่หมูแดงเห็นตามร้านที่เรารับประทานอาหารเนี่ยจะเห็นว่าเขาจะใส่ปลาทูเป็นทั้งตัวเลยใช่ไหมแต่ว่าสำหรับพี่เนี่ยพี่มองว่าในผู้สูงวัยเนี่ยสายตาเนี่ยไม่เริ่มไม่ค่อยดีแล้วการระวังก้างปลาต่างๆเนี่ยก็จะ ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพก็อาจจะเสี่ยงต่อการเกิดการสำลักพี่ก็เลยแกะแล้วก็เลาะก้างออกหมดแล้วและที่สำคัญก็คือพี่เสริมนม ลงไปในแกงด้วยเพราะเดิมทั่วไปเนี่ยเขาจะใช้หัวกะทิอย่างเดียวพี่ก็จะเติมนมครึ่งหนึ่งกะทิครึ่งหนึ่งเพื่อทำให้ไขมันที่อยู่ในตัวกะทิเนี่ยลดลงแล้วก็ได้แคลเซียมจากนมด้วยที่สำคัญวันนี้เนี่ยอาหารผู้สูงวัยเนี่ยผู้สูงวัยจะมีประเด็นนิดนึงตรงที่ว่าเวลารับประทานนมผู้สูงวัยเนี่ยจะมีปัญหาว่าจะมีภาวะท้องเสียท้องอืดได้ซึ่งตรงนี้เกิดจากน้ำตาลในนมที่ผู้สูงวัยเนี่ยประสิทธิภาพในการย่อยเนี่ยไม่ค่อยดีวันนั้นดังนั้นเนี่ยวันนี้พี่จะเลือกใช้นมที่เป็นประเภทแลคโตสฟรีก็คือไม่มีน้ำตาลแลคโตสก็จะช่วยลดปัญหาตรงนี้ลงไปได้
ค่ะ โอ้ยพี่เอิร์ธเมนูที่พี่เอิร์ธเลือกมาวันเนี้ยครบถ้วนตามหลักโภชนาการของผู้สูงวัยเลย
อาล่ะหมูแดงเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าเรามาดูที่ตัวแรกกันก่อนวัตถุดิบแรกของเราก็คือพระเอกของเมนูก็คือสายบัวสายบัวที่ดีวันนี้เอามาให้ดูเนี่ยมีสองแบบจะเห็นว่าจะมีสายบัวที่ต้นใหญ่สีเข้มอย่างนี้เนี่ยจะเป็นสายบัวที่ใยค่อนข้างเยอะพูดง่ายๆก็คือว่าเมื่อหั่นหรือเด็ดออกมาเนี่ยจะมีใยติดออกมาค่อนข้างเยอะดังนั้นสายบัวที่แนะนำที่เอามาทำต้มสายบัวเพื่อที่จะให้ใยน้อยที่สุดเนี่ยก็คือใช้ตัวสายบัวที่ลำต้นเล็กนิดนึงแล้วก็มีสีอ่อนตรงนี้ก็จะช่วยได้นะคราวนี้
อืม
พี่จะรบกวนหมูแดงเด็ดสายบัวคราวนี้เวลาเด็ดเนี่ยเราขอขนาดพอดีคำผู้สูงวัยเนี่ยประสิทธิภาพในการเคี้ยวเนี่ยจะไม่ค่อยดีเนาะขอสักหนึ่งนิ้วครึ่ง ประมาณนี้อ่ะคราวนี้ถ้าหมูแดงเด็ดไปแล้วหมูแดงใส่นี่แล้วหมูแดงเจอใยแบบนี้หมูแดงลอกออกก่อน ก็จะช่วยลดปัญหาตรงนั้นได้เนาะระหว่างนี้เนี่ยเราก็จะไปทำตัวเครื่องโขลกที่จะเป็นเครื่องต้มสำหรับต้มสายบัวกันเนาะคราวนี้หมูแดงเนี่ยปกติเราจะทำต้มอะไรพวกนี้มันจะมีเครื่องแกงใช่ไหมแต่ต้มสายบัวเนี่ยเราจะไม่มีเครื่องแกงแบบเป็นพริกแกงขนาดนั้นเราจะมีเครื่องโขลกไม่เยอะมากหลักๆมีอยู่แค่สามอย่างก็คือกะปิ
ค่ะ
หอมแดงใช้หอมไทยจะหอมที่สุดนะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัวพริกไทยขาวแล้วก็จะโขลกรวมกันส่วนเครื่องปรุงรสมีสองอย่างนะครับวันนี้เราจะใช้แค่น้ำตาลมะพร้าวกับเกลือแค่นั้นเองเนาะสาเหตุที่เราไม่ใช้น้ำปลาในการปรุงเนี่ยเพราะว่าต้มสายบัวของเราเนี่ยแกงพวกนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเครื่องปรุงเราน้อยมากเราอยากให้ได้กลิ่นกะทิอยากได้กลิ่นปลาทูเนี่ยดังนั้นเนี่ยเราจะไม่ใส่เครื่องปรุงที่มีกลิ่นแรงมาก เราใส่เกลือให้ได้ความเค็มเนาะแล้วเรามีเค็มกะปิแล้วหวานจากน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็เนื้อปลาทูใช่ไหมคราวนี้เรามาดูตัวตัวช่วยพระเอกบ้างหมูแดงรู้จักไหมเนี่ยลูกเขียวๆนี่คืออะไร
ไม่รู้จักค่ะพี่เอิร์ธคือลูกอะไรคะ
อ่าอันนี้มันคือลูกมะดันก็คือจะเป็นสารให้ความเปรี้ยวของเราสำหรับเมนูนี้ คือโดยทั่วไปในกับข้าวอื่นเนี่ยที่เราจะเป็นไม่ว่าจะเป็นต้มยำต้มส้มอะไรพวกนี้เนี่ยเรามักจะใช้มะนาวหรือมะขามเปียกในการให้รสเปรี้ยวแต่เนื่องจากว่ามะนาวกับมะขามเปียกนี่มีกลิ่นค่อนข้างแรงมันจะทำให้กลิ่นเนี่ยมากลบกลิ่นปลากลิ่นกะทิของเราไปหมดเลยนอกจากนี้เนี่ยน้ำมะขามเปียกเนี่ยพอใส่ไปในต้มสายบัวเนี่ยจะทำให้สีแกงของเราอ่ะไม่น่ารับประทานดังนั้นใช้มะดันเนี่ยให้รสเปรี้ยว
อืม
ไม่มีกลิ่นเฉพาะตัวที่แรงจนเกินไปหรือถ้าหามะดันไม่ได้เพราะว่าสมัยนี้เนี่ยมะดันหายากแล้วใช้ตะลิงปลิงก็ได้เหมือนกัน ก็จะให้ความเปรี้ยวที่ไม่มีกลิ่น
แล้วพี่เอิร์ธบอกว่ามาดันหายากอะค่ะแล้วพี่เอิร์ธไปหามาจากไหนคะเนี่ย
เนี่ยพี่ใช้เวลาในการตามหามะดันเนี่ยสองวันครึ่งคือพี่ไปหาทุกตลาดแล้วส่วนใหญ่ทุกวันนี้เนี่ยเราจะหาตัวมะดันได้จากตลาดพื้นบ้านก็คือไม่ใช่แผงผักใหญ่ๆเพราะว่าแผงผักใหญ่ๆเนี่ยโอกาสที่จะเจอผลไม้แบบนี้พื้นบ้านแบบนี้หาค่อนข้างยากก็จะใช้เวลาในการหาค่อนข้างเยอะสำคัญก็คือเน้นใช้ถามแล้วกันครับเพราะว่ามันผลเล็กแล้วมันก็ตั้งอยู่ในแผงผักเนี่ยจะมองไม่ค่อยเห็นก็ถามแม่ค้าเลยว่ามีมะดันไหมระหว่างที่หมูแดงเด็ดใส่บัวให้พี่เนาะโอเคขนาดกำลังดีพี่ก็จะทำการโขลกตัวเครื่องที่จะใช้ในการต้มใส่บัวนะคราวนี้อ่าเราแลกที่กันไหมเอาล่ะสำหรับเครื่องโขลกของเรามีแค่สามอย่างก็จริงแต่ว่ามันมีขั้นตอนใส่พร้อมกันไม่ได้ก็คือพริกไทยเม็ดเนี่ยเราใช้พริกไทยเม็ดดังนั้นเนี่ยเราต้องโขลกตัวพริกไทยเม็ดเนี่ยให้แหลกซะก่อนนะครับเราใช้วันนี้หม้อประมาณนี้เครื่องประมาณนี้ใช้สักสองช้อนชาบางคนเนี่ยชอบตำแบบตำเข้าไปตรงๆเลยเนี่ยจะบอกว่าการตำตรงๆแบบนี้เนี่ยนอกจากของจะไม่แหลกแล้วเนี่ยของในครกจะกระเด็นออกมาด้วยนะครับดังนั้นสำหรับพวกพริกไทย
โอ้
หรือเครื่องเทศที่เป็นเม็ดเนี่ยครับเราใช้วิธีการคลึงคือกดให้เขาได้ยินเสียงแตกเนี่ยครับ ไปก่อนเพราะว่าการทำแบบนี้เนี่ย จะทำให้ตัวเม็ดพริกไทยที่กลมๆเนี่ยแตก แล้วพอเวลาเราตำมันจะง่ายขึ้นนะครับคราวนี้การบดนะครับเราสังเกตง่ายๆว่าเมื่อไหร่เริ่มตำได้เราฟังเสียงก็คือเมื่อไหร่ไม่มีเสียงป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะของการแตกของเม็ดพริกไทยแล้วเนี่ยถือว่าใช้ได้แล้วเราก็เริ่มตำได้เลยนะครับคราวนี้วิธีการตำพยายามตำเข้าหาตัวนะครับแล้วก็พยายามดึงตัวสากเข้ามาหาตัวให้เกิดการเฉือนในครกนะครับแล้วก็ใช้มืออีกข้างนึงเนี่ยหมุนครกไปเรื่อยๆของที่เราตำมันจะได้ไม่ปลิ้นออกมานอกครกนะครับแล้วก็ตำแบบนี้เข้าไปเรื่อยๆ อ่าเมื่อตำได้ที่แล้วบดอีกทีนึงนะครับปิดท้ายก็จะได้พริกไทยที่ละเอียดกำลังดีคราวนี้พอเราได้ตัวพริกไทยแล้วนะครับเราจะใส่ของถัดไปก็คือตัว หอมแดงนะครับหอมแดงเนี่ยใช้หอมไทย นะครับใช้ประมาณสิบหัวละกัน นะคราวนี้เวลาเราตำเหมือนเดิมเลยครับเหมือนพริกไทยเลยก็คือมันกลมแล้วก็มีน้ำด้วยดังนั้น ตอนจะตำเนี่ยบุบให้เขาแตกก่อน เบาๆนะครับ เอาล่ะเมื่อเราหอมแดงของเราแตกแล้วนะครับเราก็เริ่มตำเลยคราวนี้เราจะไม่ตำละเอียดเหมือนทำเป็นพริกแกงที่ทำแกงทั่วไปนะครับเราเอาพอก็คือแล่นใบนิดๆแล่นใบก็คือยังยังเหลือเศษซากของการเป็นหอมหัวแดงให้เห็นอยู่นะครับแล้วก็ตำไปเรื่อยๆนะครับอ่ะ ก็เอาให้แล่นใบสักประมาณนี้นะครับก็จะใส่กะปิลงไป กะปิเราใช้สักสองช้อนชาหรือหนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ครับประมาณนี้ไม่ต้องเยอะมากนะครับ เอาละครับก็เครื่องโขลกของเราก็ ละเอียดกำลังดีแล้วนะครับก็เตรียมที่จะ ไปต้มใส่บัว เอาละเดี๋ยวเราไปที่เตากันนะครับเราจะไปตั้งเตาเริ่มต้มไปแล้วเนาะโอเค เอาล่ะหมูแดงขั้นตอนต่อไปจะค่อนข้างรวดเร็วไม่ใช้เวลานานดังนั้นเดี๋ยวหมูแดงช่วยพี่ส่งของแล้วกันเนาะเราก็จะเริ่มติดเตาก่อนนะครับใช้ไฟไม่ต้องแรงมากเนาะใส่กะทิลงไปเลย
ได้ค่ะ
นะครับอ่ะ รอให้ร้อนเดือดนิดๆแล้วค่อยใส่เครื่องโขลกของเราลงไปเพราะว่าจะเห็นได้ว่าวันนี้เนี่ยเรามีทั้งปลาเรามีทั้งกะปิดังนั้นเนี่ยการปรุงต่างๆเนี่ยต้องทำในขณะที่น้ำแกงกำลังเดือดเพราะว่าถ้าใส่ตอนที่ยังไม่เดือดเนี่ยโอกาสที่จะเกิดกลิ่นคาวมันก็จะอยู่ในแกงของเราได้เนาะ คราวนี้หมูแดงสงสัยไหมว่าทำไมนมพี่ยังไม่ใส่
สงสัยค่ะพี่เอิร์ธ
ใช่คือพี่พี่อยากได้กลิ่นกะทิต้มกับตัวเครื่องนี้ให้ออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเติมนมลงไปทีหลังเอาล่ะกะทิของเราก็ร้อนแล้วมีควันแล้วเนาะแล้วก็เริ่มเดือดเล็กๆแล้วเราจะใส่ตัวที่เราโขลกไว้เลย คราวนี้หมูแดงพี่เอิร์ธขอ มาดัน มาดันหมูแดงใช้วิธีการบุบ
บุบ
บุบด้วยมีดเนี่ย ได้ยินเสียงแก๊กเนี่ยพอละ คราวนี้ทำต้มใส่บัวเนี่ยระวังนิดนึงเราไม่อยากให้กะทิแตกมันมาก ก็พยายามหมั่นคนนิดนึงเนาะคราวนี้เรามาปรุงรสเลยเพราะว่าปลาทูเราอะนึ่งมาแล้วมันสุกแล้วเนาะต่อไปเราก็จะรอให้ระหว่างรอเดือดเนี่ยเราใช้ตัวปรุงรสก็คือน้ำตาลปี๊บ
ค่ะ
เกลือ นิดเดียว พอเราได้กลิ่นหอมแล้วเนาะเราจะเติมนมลงไป แล้วพอเราเติมนมไปก็เร่งไฟได้เลยนะครับคราวนี้เสริมนิดนึงว่าสำหรับสายบัวเนี่ยถ้าเป็นวัยรุ่นอย่างเราอ่ะกินอ่ะมันจะกรอบคือฟันเราเคี้ยวเข้าสบายอยู่แล้วแต่ว่าถ้าถ้าเป็นสำหรับผู้สูงอายุหรือจะไปถวายหลวงตาเนี่ยก็อาจจะต้มให้นานนิดนึง จะได้เปื่อยรับประทานง่ายมากยิ่งขึ้นอ่าระหว่างนี้เราก็รอ
ค่ะ
น้ำแกงเดือด อีกทีหนึ่งนะครับอ่าหมูแดงเห็นไหมว่ามันเดือดแล้วคราวนี้ระวังอย่าให้เดือดจัดนานๆมันจะแตกมัน เนาะ เราปรุงรสด้วยหวานแล้วเรามีเค็มแล้วใช่ไหมต่อไปเราจะใส่ตัวมะดันที่หมูแดงบุบไว้ให้เนี่ยใส่ลงไปเลย เนาะ ต้มให้เดือดอีกสักครั้งหนึ่งแล้วชิมรสดูเพราะว่าเมื่อกี้บุบไปแล้วเนี่ยรสเปรี้ยวมันจะออกมาได้ค่อนข้างดีเอาละหมูแดงต้มได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยจะเห็นว่าสีของตัวมะดันเนี่ยเริ่มคล้ำลงแล้วรสเปรี้ยวเริ่มจะออกมาแล้วเราก็ชิมรสดูเนาะว่ารสชาติได้หรือยัง
ค่ะ
อืม โอเคเริ่มเปรี้ยวแล้วเดี๋ยวต้มอีกสักพักหนึ่งเปรี้ยวมันจะออกคราวนี้เนี่ยพี่จะ แชร์ประสบการณ์ส่วนตัวให้ฟังว่าที่บ้านเนี่ยบ้านพี่เอิร์ธเนี่ยมีผู้สูงอายุเยอะใช่ไหมและอย่างที่หมูแดงบอกว่าผู้สูงอายุเนี่ยพออายุมากขึ้นประสิทธิภาพในการรับรสก็จะน้อยลงดังนั้นเนี่ยมันยากมากที่จะทำอาหารหม้อเดียวชามเดียวแล้วถูกใจถูกปากของทุกคนในบ้านดังนั้นเนี่ยพี่ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการว่าเราทำหม้อกลางไว้ก็คือปรุงรสกลางๆแล้วเดี๋ยวพอแต่ละท่านเนี่ย
อืม
จะรับประทานเนี่ยชื่นชอบรสไหนเป็นพิเศษก็ให้ปรุงแยกใส่ชามไป ก็จะช่วยลดปัญหาได้เพราะว่า หลายๆครั้งเนี่ยการที่ผู้สูงอายุไม่อยากอาหารเนี่ยอาจจะมาจากว่ารสชาติอาหารในสำรับนั้นนะไม่ถูกปาก แต่เราสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยการทำสำรับแยกให้ท่านเนี่ยปรุงรสด้วยตัวเองเนาะก็จะช่วยได้คราวนี้จะเห็นว่าแกงของเราเนี่ยรสชาติมันจะสามรสครบรสพี่ต้มได้ที่รสชาติพอใจแล้วต่อไปหมูแดงจะมาทำหน้าที่สำคัญแล้ว
หน้าที่อะไรคะพี่เอิร์ธ
เฝ้าระวังไม่ให้สายบัวของพี่ดำเนาะคราว้นี้มาอยู่ตรงหม้อไว้แล้วก็คอยกดสายบัวที่พี่จะใส่ลงไปให้จมน้ำอยู่ตลอดเวลาโอเคไหม
โอ โอเค
อ่าโอเคคราวนี้เราเร่งไฟนิดนึงอ่าโอเคละ เนาะคือตอนแรกๆใส่ไปเนี่ยมันไม่มันยังไม่จมหรอกมันยังไม่ลอยเดี๋ยวพอพี่ใส่สักพักหนึ่งอ่ะมันจะลอย อ่าคราวนี้หมูแดงเห็นไหมว่าถ้าเราใช้มะขามเปียกในการปรุงรสเปรี้ยวเนี่ยสีมันจะคล้ำไปเลย เนาะการที่สีของกะทิหรือว่าสีของนมยังคงอยู่ได้เนี่ยเพราะว่าเราใช้ตัวมาดัน
อืม
มันไม่มันไม่ปล่อยสีหรือว่ามันไม่คายสีที่เราไม่ชอบออกมาเนาะ เอาล่ะหมูแดงจะเห็นว่าสายบัวของเราเนี่ยเริ่มสุกแล้วเราเร่งไฟ อย่างที่เมื่อกี้บอกไปนะว่าเมนูของเราวันนี้เนี่ยมีทั้งกะปิมีทั้งปลาดังนั้นการจะใส่ไม่ว่าจะเป็นกะปิปลาหรือถ้าจะปรุงรสด้วยน้ำปลาเนี่ยต้องรอให้น้ำของเราเดือดเดือดจัดๆก่อนถึงจะใส่ลงไปเพื่อป้องกันกลิ่นคาวนะครับ อ่าอย่างที่เมื่อกี้บอกไปเนี่ยพี่แกะปลาทูมาแล้ว เนาะพยายามดูดีๆนะครับว่าเอ่อก้างเนี่ยเอาออกให้หมดเพราะว่าในผู้สูงอายุเนี่ยสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นในขณะรับประทานอาหารก็คือการสำลัก หรือการไอหรือการติดคอเพราะว่าภาวะแทรกซ้อนที่จะตามมาเนี่ยมันจะค่อนข้างดูแลค่อนข้างยากนะครับดังนั้นการรับประทานปลาแม้ว่าจะมีโปรตีนที่ดีย่อยง่ายก็จริงแต่ว่าก็จะมีเรื่องของก้างที่จะต้องระมัดระวังด้วยนะครับเอาละเดือดแล้วหมูแดงเราจะ ใส่ปลาลงไปเลยขออนุญาตใช้มือระวังพี่ล้างมือแล้วนะ วางเฉยๆเลยหมูแดงเราไม่ต้องกดเราไม่ต้องคนแล้วเดี๋ยวมันคาว เนาะโอเค เดี๋ยวเรารอให้แกงเดือดอีกทีนึงนะครับแล้วก็ปลาปลาเนี่ย จมน้ำต้มของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกัน เอาล่ะหมูแดงเมนูแรกของเราในวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว หมูแดงช่วยพี่ตั้งชื่อหน่อยว่าเมนูของเราในวันนี้ควรจะชื่อว่าอะไรดี
ต้มสายบัวปลาทูนมสด
ต้มใส่บัว นมสดอ่าใช้ได้เพราะว่าเราได้ทำการใส่นมลงไปเพื่อลดปริมาณไขมันอิ่มตัวในกะทิแล้วก็เพิ่มแคลเซียมเข้าไปด้วยสำหรับเมนูนี้นะครับเอาล่ะปิดไฟได้เลยแล้วก็ใส่ชามนะครับอืม
ทำไมพี่เอิร์ธไม่ใส่น้ำแกงเยอะๆล่ะคะ
อ้าวตามคอนเซปต์ของเราไงก็คือฉันเนื้อเหลือน้ำ
อืม
หรือว่ากินเนื้อเหลือน้ำก็คือเราจะพยายาม รับประทานตัวน้ำแกงให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะดังนั้นเนี่ยถ้าเราใส่เยอะเนี่ยเหมือนว่าเราไปสนับสนุนทางอ้อมว่า ให้ทานน้ำเยอะๆดังนั้นเราก็ลดเรียกว่าป้องกันปัญหาตั้งแต่ตอนเราตักเสิร์ฟเลยก็จะช่วยลดปริมาณไขมันอิ่มตัวที่อยู่ในแกงหรือกับข้าวของเราได้เนาะเสร็จแล้วหมูแดงเมนูแรกของเราในวันนี้
ต้มสายบัวปลาทูนมสด
อุดมไปด้วยโปรตีนแคลเซียมแล้วก็ใยอาหารครับ เอาล่ะหมูแดงมาถึงเมนูที่สองแล้วเมนูนี้เนี่ยพี่ตั้งใจคิดขึ้นมาให้สำหรับคนที่ทำอาหารไม่ค่อยเก่งมากเมนูมันง่ายมากทำง่ายรับประทานง่ายสังเกตได้เลยว่าวัตถุดิบไม่เยอะมีเต้าหู้มีกระเทียมเนาะวันนี้เราจะใช้ทั้งกระเทียม จีนกลีบใหญ่แบบนี้แล้วก็เป็นกระเทียมไทยเล็กๆแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีเครื่องปรุงมีน้ำมันซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายพริกไทย แค่นั้นเองลองเดาซิว่าเมนูนี้ชื่อว่าอะไร
เต้าหู้ทอดหรือเปล่าพี่เอิร์ธ
ใช่เกือบถูกจะเป็นเต้าหู้ทอดกระเทียมพริกไทยแต่ว่าเราจะไม่ได้ทอดจนแบบ
อืม
กรอบขนาดนั้น
จริงๆเต้าหู้ก็ถือเป็นทางเลือกเป็นโปรตีนทางเลือกนะคะของผู้สูงวัยเลยเพราะว่ามีลักษณะนิ่มนะคะแล้วก็ไขมันน้อยด้วยแล้วก็ของเราก็จะมีการใช้สมุนไพรในการปรุง ก็จะมีคน
ใช่ไม่ว่าจะเป็นรากผักชีกระเทียมพริกไทยตรงนี้คราวนี้หมูแดงรู้ไหมว่าเต้าหู้เนี่ยมันมีกี่ประเภทกี่ชนิด
โอ้ไม่รู้เลยค่ะพี่เอิร์ธ
อ่าคราวนี้เต้าหู้เนี่ยจริงๆอ่ะถ้าแบ่งตามวัตถุดิบนะมันจะมีแค่สองอย่างคือเต้าหู้ที่เป็นเต้าหู้ไข่แล้วก็เป็นเต้าหู้ที่มาจากถั่วเหลืองคราวนี้เต้าหู้ที่มาจากถั่วเหลืองเนี่ยมันจะแบ่ง ตามความนิ่มของเต้าหู้ คือความนิ่มมันก็มีกระบวนการทำนั่นแหละตรงนี้ที่พี่เอามาเนี่ยเป็นเต้าหู้ถ้าเรียกภาษาคือเต้าหู้โมเมนต์ก็คือเต้าหู้ที่อยู่ตรงกลาง กึ่งนิ่มกึ่งแข็ง คือแข็งกว่านี้ก็จะเป็นเต้าหู้ที่ใส่ผัดไทยแล้วถ้าอ่อนไปกว่านี้ก็คือเป็นเต้าหู้ที่เหมือนอยู่เต้าหู้เต้าหู้ในหลอดที่มันจะนิ่มไปขนาดนั้นคราวนี้เนี่ยเมนูของเราเนี่ยมันจะให้เนื้อสัมผัสที่พอมี texture ให้เคี้ยวแต่ว่าไม่แห้งฝืดจนเกินไปพี่ก็เลยเลือกเต้าหู้ที่เป็นเนื้อโมเมนต์ก็คือเนื้อที่อยู่ตรงกลางไม่นิ่มแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไป เอาล่ะหมูแดงพร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
โอเคอันดับแรกที่เราจะทำก็คือเราจะโขลกเครื่องที่ใช้ในการทำตัวทอดกระเทียมพริกไทยเนาะ อาจจะใช้สูตรที่มัน โบราณนิดหนึ่งคือเราต้องโขลกสามเกลอเข้าไปด้วยกันก่อนสามเกลอเนี่ยจริงๆก็จะมีแค่ พริกไทยกระเทียมรากผักชีนะ ที่สำคัญก็คือระหว่างที่หมูแดงกำลังโขลกเนี่ยเดี๋ยวพี่จะวอร์มกระทะสำหรับการทอดเต้าหู้ไว้เนาะจะได้ไม่เสียเวลา
ค่ะ
เป็นไงบ้างหมูแดงหมดแรงหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะพี่เอิร์ธ
โอเคอ่าระดับนี้แหละถือว่าใช้ได้เนาะอ่ะคราวนี้เนื้อที่อยากได้เนี่ยเราอยากได้เนื้อประมาณ นี้นะครับก็คือ ไม่เหลือใยของรากผักชีแล้วกระทะที่เราอุ่นไว้เนี่ยร้อนพอดีเราจะทอดเต้าหู้นะครับด้วยน้ำมันโดยทั่วไปเนี่ยใช้น้ำมันพืชธรรมดาก็ได้แต่ว่าวันนี้จะเห็นว่าเรามีตัวเอ่อกระเทียมเจียวที่เอาไว้ใช้ตกแต่งด้วยนะครับถ้าเจียวเองได้เนี่ยเราก็จะได้น้ำมันกระเทียมเจียวที่สามารถนำมาใช้ต่อได้ก็จะทำให้เต้าหู้ของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นนะครับ เราใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับไม่ต้องเยอะ คือง่ายๆก็คือว่าเหมือนเราย่างเนื้อหรือทอดสเต็กอะครับแต่เปลี่ยนเนื้อเป็นเต้าหู้แทนแค่นั้นเอง อ่ะ แล้วเราก็เร่งไฟ หมูแดงสงสัยไหมว่าทำไมพี่ทอดทั้งชิ้นใหญ่ๆเลยไม่หั่นก่อน
นั่นสิพี่เอิร์ธสงสัยเหมือนกันค่ะ
อย่างที่บอกว่าเต้าหู้ที่เรานำมาใช้เนี่ยมันมีเนื้ออ่อน ถึงแม้จะมีเนื้อแข็งบ้างนิดหน่อยเนี่ยแต่ว่าความอ่อนของเขาเนี่ยถ้าเราหั่นแล้วเราเอามาทอดเลยมันจะกลายเป็นเต้าหู้ผัดคือมันจะเละแตกในกระทะดังนั้นทอดเป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วไปหั่นตอนที่เราจะเสิร์ฟหรือตอนที่เราจะเอาไปถวายพระเนี่ย
อืม
หน้าตาก็จะ น่ารับประทานมากกว่า เนี่ยพี่ว่าได้แล้วเลยเราก็จะเอาขึ้นเลยเนาะ คราวนี้เนื่องจากว่ามันเป็นเมนูที่ทำง่ายดังนั้น กระทะไม่ต้องปิดไฟเบาให้ที่สุดเบาแบบเบาที่สุดเลยแล้วเราก็เอาเต้าหู้ขึ้น ไม่เสียเวลาหมูแดง เราจะใส่น้ำมันเพิ่มเข้าไปเนาะ คราวนี้หมูแดงตักเครื่องโขลกลงมาเลยจ้ะ คราวนี้ตอนเราผัด เครื่องเอ่อโขลกนะครับระวังนิดนึงว่าถ้ากระทะร้อนมากๆเนี่ยเบาไฟก่อน เพราะถ้าแรงมากมันก็อาจจะไหม้แล้วก็ขมได้นะครับ ก็ทำการคั่วจนได้กลิ่นหอมนะครับเอาให้ เหลือง ระดับหนึ่ง นะครับ คราวนี้ต่อไปเราจะปรุงรสลงไปเลยนะครับอันดับแรกใส่ซีอิ๊วขาวลงไปก่อน เนาะ ซอสหอยนางรม เอาล่ะหมูแดงเติมน้ำล้างครกลงมาเลยใส่เลยโอเค คราวนี้ใส่น้ำแล้วเร่งไฟได้เลยนะครับ ให้งวดลงนิดนึง ระหว่างรอที่จะให้เอ่อน้ำของเราเนี่ยได้ได้ที่เนาะเราต้องใช้เวลาอีกสักแป๊บแป๊บแป๊บนึงเนี่ย เราจะไม่เสิร์ฟเต้าหู้แบบนี้เพราะว่ารับประทานยากเนาะเราก็จะหั่นให้เขาชิ้นเล็กลงเวลาจะเสิร์ฟแล้วเราก็ราดด้วยน้ำตรงนี้ลงไปเนี่ยแล้วก็ตกแต่งด้วยผักชีแล้วก็
ค่ะ
โรยด้วยกระเทียมเจียวแค่นั้นเอง นิดนึงนะครับก็คือว่าเวลาหั่นเต้าหู้เนี่ยตามความชอบเลยอยากได้ก้อนใหญ่ก้อนเล็กแล้วแต่เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยต้องใช้ช้อนในการตักรับประทานอยู่ดีคราวนี้หมูแดงจะสังเกตว่าเวลาเรากดมีดลงไปเนี่ย มันจะหั่นง่ายละ อย่างสมมุติว่าเต้าหู้วันนี้เนี่ยเราใช้แผ่นประมาณนี้นะครับเอิร์ธก็จะหั่นประมาณเป็น แปดชิ้นเล็กก็คือหั่นขวางสี่ชิ้นแล้วก็หั่นยาวไปอีกทีหนึ่ง งับงับงับโอเคแล้วก็อันนี้ฝากไว้นะหมูแดงเผื่อไปทำที่บ้านเต้าหู้เนื้อมันนิ่มใช่ไหมดังนั้นเนี่ยการใช้มีดเนี่ย ต้องเถือมีดเนี่ยฟังก์ชันของมันคือการเถือคือเถือเพื่อให้คมมีดเนี่ยแทรกเข้าไปในเนื้อของอาหารดังนั้นน่ะถ้าเรากดลงไปตรงๆเนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนว่าเราเอาเหล็กทั้งแท่งเนี่ยกดลงไปในเนื้อเต้าหู้มันจะแหลก เอานี้ซอสเราได้แล้วหมูแดงเพื่อขอน้ำตาลหน่อยใส่น้ำตาลตัดรสนิดนึงนะครับ เรียบร้อยหมูแดงพร้อมเสิร์ฟง่ายไหม
ง่ายค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันนะครับ
เร็วด้วย
เอาละหมูแดงเสร็จทุกองค์ประกอบแล้วเราจะจัดจานเสิร์ฟแล้วหมูแดงส่งจานมาให้เพื่อนหน่อย
โอ้จานใบนี้สวยมากเลยค่ะพี่เอิร์ธ
ใช่แล้วการจัดจานอาหารก็เป็นสิ่งสำคัญในการที่จะทำให้ อาหารหน้าตาน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นแล้วก็สำคัญมากสำหรับอาหารสำหรับผู้สูงวัยนะครับก็คือว่าอย่างที่น้องหมูแดงบอกไปผู้สูงวัยอายุมากขึ้นความอยากอาหารลดลงดังนั้นการเติมแต่งองค์ประกอบใดๆลงไปเพื่อจะทำให้ความน่ารับประทานหรือว่าความอยากอาหารเพิ่มมากขึ้นก็ควรจะทำอย่างเงี้ยเราจะเห็นว่าเต้าหู้ของเราเนี่ยสีค่อนข้างอ่อนดังนั้นถ้าเราจัดใส่จานสีขาวเรียบๆเลยเนี่ยสีมันก็จะดูจืดชืดดังนั้นเนี่ยการใช้จานที่มีลวดลายหรือว่ามีสีเนี่ยก็จะช่วยทำให้เมนูของเราน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น เนาะอ่ะ ได้จานแล้วเต้าหู้ทอดเสร็จแล้วจัดจานได้เลย ก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่อยากจะให้ทุกๆบ้านนะครับใส่ใจนิดนึงก็จะทำให้การรับประทานอาหารของผู้สูงวัยเนี่ย ได้รับสารอาหารที่ มากยิ่งขึ้น บางทีเนี่ยมันไม่ได้มาจากตัวเอ่ออาหารที่ดีเพียงอย่างเดียวแต่ปริมาณในการรับประทานก็สำคัญเพราะว่าต่อให้ของดีแค่ไหนก็ตามแต่ว่าผู้สูงอายุไม่สามารถรับประทานได้ ก็ ไม่เกิดประโยชน์สูงสุดเนาะโอเคอ่าเอาละเราก็จะจัดประมาณนี้
อืมค่ะ
คราวนี้เราก็จะตัก น้ำซอสของเราราดลงไป เมนูอาหารสำหรับผู้สูงวัยของพวกเราก็พร้อมแล้วนะครับที่จะนำไปถวายแด่พระสงฆ์ที่วัด
ค่ะสำหรับเมนูนี้ก็มีคุณค่าทางโภชนาการแล้วก็เหมาะสมกับผู้สูงวัยมากๆเลย ก็คือมีทั้งโปรตีนจากเนื้อปลาแล้วก็เต้าหู้ แล้วก็ยังมีการปรุงรสด้วยสมุนไพรรสชาติไม่จัดค่ะ แล้วก็ตรงตามคอนเซปต์ของรายการเราด้วยก็คือนมครึ่งกะทิครึ่งนะคะ ก็จะได้มีการเสริมแคลเซียมจากนมด้วยค่ะ
มาร่วมใส่ใจใส่บาตรด้วยการถวายอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการแด่พระสงฆ์ด้วยกันนะครับ
สงฆ์ไทยไกลโรคส่งเสริมโภชนปัญญาร่วมพัฒนาสุขภาพพระสงฆ์
สงฆ์ไทยอาพาธเพราะอะไรโภชนาการใช่ไหมหรือเป็นเพราะเวรกรรมหรืออากาศที่หายใจหรือเป็นเพราะใครทำหรือเป็นเพราะพฤติกรรมที่ไม่เข้าใจ พระสงฆ์อาพาธนั้นเกิดจากหลายปัจจัยถ้าอยากจะแก้ที่ต้นเหตุเราควรต้องทำยังไงอาหารการกินนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุก็ได้พระออกบิณฑบาตอาหารเรื่อง